สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มากินมะระยัดไส้เห็ดหอมกันนะคะทำเองนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ยัดเป็นลูกๆเลยค่ะ ลุยเลยนะคะขออนุญาตใช้มือนะคะ มานะคะ นี่มะระชิ้นใหญ่ๆ ท่อนใหญ่ๆเลยค่ะ ต้มเปื่อยๆลุยเลยนะคะ อืม ดูค่ะ อืม นี่ค่ะเพื่อนๆ มีหมูสับด้วยนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอม เห็ดหอมก็ต้มเปื่อยๆ อืม มะระลูกใหญ่ๆ อืม ยัดไส้เต็มๆเลยค่ะเพื่อนๆ ยัดซ้าย ออกขวา ยัดฝาออกซ้ายเลยค่ะ หมูเน้นๆ อืม อืม แซ่บ อืม สุดยอดเลยค่ะ ทำเองต้มไปเปื่อย อืม เห็ดหอม หมูสับปะช่อ ใส่เห็ดหอม อืม อืม แซ่บๆเลยค่ะเพื่อนๆทำเองนะคะสุดยอด อืม หมูแน่นๆ ใส่ เห็ดหอมด้วยนะคะแล้วก็ใส่วุ้นเส้น ใส่กระเทียมรากพริกไทย กระเทียมรากผักชี ท่อนยาวๆท่อนเดียวก็อิ่ม ไม่ต้องกินข้าวเลยค่ะ มีเห็ดหอม ท่อนใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะทำเองนะคะ ตุ๋นเองทำเอง แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ